โอ้โหวันก่อนพี่นนท์ไปแคมป์พี่นนท์เผามันใต้เตาวันนี้นะครับผมให้มันสุกอร่อยด้วยนะเป็นเวลา30นาทีเปลี่ยนหัวเอาหัวเล็กเข้าไปก่อน แน่30นาทีนะครับผมสุกกำลังดีเลยรอบก่อน ได้3หัวนะครับผมหัวยาวหัวสั้นหลายคนน่าจะเคยทำนะครับผมวิธีนี้30นาทีสุกกำลังดีหอมด้วยครบ30นาทีแล้วนะครับผม15นาทีก็พลิกเขาหน่อยนะโอ้ร้อน โอเคหัวแรก หัวที่2หัวที่3โอ้โหกลิ่นโคตรหอมเลย มาดูหัวแรกก่อน ร้อนร้อน โอ้โห กลิ่นโคตรหอม โอ้โห โอ้โหนี่นะ มันเหลือง enjoy ครับผม โอ้โหถ้าอากาศหนาวหนาวกินอย่างนี้แบบ the best อันนี้เป็นเนื้อทรายเลยนะต้องต่อครับผมมันหยุดไม่ได้ ดูไปครับ โอ้โห มาครับอีกคำหนึ่ง โคตรหอมหวานสุดยอด